เปลี่ยนชื่อคำลาใหม่เลยค่ะ
พิเศษพิเศษให้กับหลายๆคนที่กำลังหาชมหาฟังอยู่เนาะ
รอติดตาม
หลายคนก็ขอแน่เพลงเนี่ยนะว่าซั่น
มักเพลงนี้
พลาดก็ขออภัยหลายๆเด้อ
เด้น้องคำลาโดยขอบใจเด้อเอ้ยน้อย ขอบใจหลายๆพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะ
ยามจนดี
ยามมีหลายใจสั่นบ่ขอถามเจ้าจอใส่ตอบได้บ่จักคำเพลงนี้
หัวเดียวนี้ลงตัวบ่ได้
เบิ่งหนัง
ทุกทาง
มักคือกันนี่
สู่บ่
มักคือกันบ่
ทางก็ดังบ่
ห้องได้ทุก
อ๋อ
สำนึกยอมเสียเปรียบจากที
อย่างเราต้องแบบอันเนี้ยอิหยังก็
เฮ็ดได้
บ่แม่นเราเมียมีเผลอ
เพลง
อยู่
ดอก
ฮะ
บ่แม่นเราเมียมีเผลอ
ขอแต่คำ
เราเมียเราเมียมีเพอ
นำแน่อยากให้อายนั้นมา take care ดูแลกันคือแต่กี้ เศร้าเธอลืมตัว
กินข้าวหรือยังทุกคนกินแล้วค่ะอาหารเวียดสามสี่หมู่พุ่นนะคักเนาะ
เกือกลัวเมื่อได้โล กี ยามจนให้นา
บ่เคยกินอาหารเวียดจักเทื่ออ้ายพากินครั้งแรกเลยนี่
ดี แต่ยามนี้
แซ่บ
อือแซ่บ
ยามหลา
มันได้หลายอย่างเนาะเขาเฮ็ดคักเนาะคนลาวเราบ่ได้เฮ็ดเด้อเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ยใจ ทักทายสบายดีเด้ออาจารย์กุไลอยู่ทางคุณเด้อ ยู เอส เอ บ่ ทักทายสบายดีเด้อ
อือบ่เคยกินอาหารเวียด มีหมู มีปลา มีผักมีไข่
หลายเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ
มี อิหยังอีก
อาหารครบห้าหมู่
โอ้
เกือบตกตีหลับ
คือว่ากินอาหารครบห้าหมู่นี่บ่คืออยากเสิร์ฟๆว่าซั่น
<laughs> ตบท้ายด้วย ไอ้เบียร์ลาวอีก
ตบท้ายด้วยเบียร์ลาวนั่นๆๆๆป๋าว่าซั่นอันทันละลาแล้วว่าซั่น พี่แจ็คหนึ่งกับพี่บ่มาลาปล่อยคลิปหลุดพี่เลย
มามื้อแลงเพิ่นบอกว่าฮอดจักโมงเพิ่นว่า
มื้อแลงมื้อแลง
ทักทายสบายดีนำกันกันเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องสาวลาวทุกคนสิมาร้องผลงานเพลง
อันนายบ้านบอกว่ามานี่นี่นี่ไอ้ล้อมนี่เราอยากจวดนำเจ้าอยู่ในบ้านศรีบุญเรืองนี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
อ่าสาวถ่าถ้าต้น
นั่น
กินเด้
กันทัน
อ
นะครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
ต้องเอิ้นพี่น้องเพราะว่า วิทยุน่ะบ่ต้องจัดก็ได้
อนุญาตเลยเนาะ
แฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม Love Radio มุกดาหารสะหวันนะเขต งดฟังไปก่อนช่วงนี้ดีเจมาฟังเล่า เฮ้ยเฮ้ยวู้โยสาวเฒ่าเผาต้นกระทันบ่เออเหมือนเลยวู้เคยเก็บมาคันด้วยกันอยู่เถียงนาน้อย
เจ้าเพียง
เจ้ากินเคียงคู่กับคอย อยู่หน้าป้าจอยลุงสั่ง เคยเก็บสมมอเฮ็ดพออยู่ป่าอีหัง
บัดนี้กา เป็นความหลัง
จัดงานได้เลิศหรู เลิศหรู ดูแพงมากน้องคำลาขอบคุณค่ะ เคยงมเอาปลาคอกัง ได้เรื่องกูอย่าง
เราสิไปนอนไส
เคยเก็บ อันตราย
น้ำตาไหลใส่หูบ่เศร้า ถ้าบ่ได้อาย
น้องนี้ขอเป็นสาวเฒ่า หากอ้ายบ่แม่นเจ้าบ่าวขอเป็นสาวเฒ่า เผาต้น กระถาง บ่แม่นค่ะเน็ตสัญญาณบ่มีนะคะ แถวนี้บางบ่อนมันก็บ่มีสัญญาณ
ผิดพลาดประการใดน้องคำลาน้อยต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
ขออภัยนำกันและกันเด้อ
เน็ตเบิดแล้ว เน็ตเบิด
เน็ตอยู่บ้านเราบางเทื่อสัญญาณมันบ่ฮอดอะนะมันก็บ่ได้เล่นบ่ได้
ส่วนน้องนั้นวันใด ก็จำได้อยู่ เคยเก็บกระปู ออมใส่ยอดพักอยู่ คิดฮอดอดีต ยังคิดบ่ลืมจาก
ก็น้อยกลับแล้วค่ะ
เฮาห่างกันไปโดน ยังฮักแต่อายคนเก่า
มื้อนั้นเขาไล่บี้รถไปนี่แหละ บีบแตรสุดทางไล่รถเวียด
ไปเฮ็ดหยัง
ไล่มันมันบี้เฮาบนบางทางโค้งนี่เด้ เอารถมันมีรถพ่วงข้างหน้าเฮาเนาะทางโค้งเพิ่นก็นำมาในก้นเฮาดีบ่ซื่อแซงแซงบัดข้างหน้ามันก็มีรถพ่วงมาเบียดเฮา ป๊า
ย้านเลยย้าน
นำเลยมื้อนั้นพี่มาฮอดพี่นี่ ใส่กันในนี่สิเว้าง่ายนะตำตำรวจกับพ่อตำรวจ
ในหมู่อ้ายก็มีเนี่ย
ฮะ
หมู่อ้ายก็มี
บ่ อยู่ในนี่หั้นแหละ
อ้ายมีหมู่มันหยุด ออกซอย
บ่แบบว่าความหมายคือแบบว่า
เข้าหา
เฮาให้ให้ให้อันใดนะ ให้เวียดหั้นนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เขาบอกตำรวจว่าอันนี้เลยเขาบอกเพราะว่ามันมันเกินไปอ้ายมันป๊ารถเฮาคันน้อยๆเนาะพ่วงเจ้าเบิ่ง จักพ่วงนะสองพ่วง
แต่บ่ได้เป็นหยังบ่บ่ได้เสียหายหยัง
บ่บ่ได้เสียแต่ว่า สแลกข้างลงข้างเลยเฮานะ ตั้งสติได้มันไปบัดนี้นำก้นมันเลยบัดนี้บีบแต่สุดทาง บุญส่งอยู่หลังรถบ่เห็น
ว่าแม่นตกแล้วบ่
บ่เห็นแล้ว
มองไ
พี่น็อตเอาแมนตกแล้วบ่ ไปหันไอโดเนี่ยแป๊บหนึ่ง มีแต่ทางแหวะได้มื้อนี้ จักโมงเลย บ่ายโมงเลย เอ้า จักสิได้นอนหรือบ่ได้นอนเด้อวันนี้ ขอเมียแล้วอ้าย
เข้าไป
ขอแล้ว
ก็มาหอดเงินหมอ ไปหาปลาก็ตามมา เบิดแล้ว
เดี๋ยวลงไปหาไอโดแป๊บนึงเถอะ ดูวิวข้างทางหน่อยอ่ะเนี่ย
ตกสนมคนหลวงจึงบ่กล้าหอดสองเท้า โอ้ยปล่อยน้องนอนหนาวเศร้าหัวใจบ่แล้ว
แปะแบบแป๊บหนึ่ง
คอยอายแม่นตาวมาโอ้ ยเดซา
แล้วให้แรงใช่ปะ
เอาไปยาวกันละกันเด้อ
แล่นก่อนแล่นบุญส่งละ <laughs> สวัสดี
สบายดีนะ
เลย
งามเลยงาม
งามบ่โอ้ยเลยยังขายอง แลกเงินได้บ่เจ๊
เดี๋ยว
ฮะ
ไล่สดบ่
ไลฟ์สดอยู่เฮีย
สิไปวัดยัง
มาหันเฮ็ดบ่บ่ไปอันเมืองนอง
ฮะ
เอาเครื่องไปบริจาค
งามเนาะแห้งงาม
ให้งามเนาะ
ไปเมืองนองบ่ไปนำเลยเด้อ
ไปเมืองนอง ไปบ่
มื้อใดมา
จักพังเบิ่งเลยหัวหน้า
เออ
หนึ่ง
เห็นสัตว์ป่าหลายๆซื้อมาต้อนเลย
สอง
สัตว์กระปูนะกับสัตว์ป่าก็
กับปูนาสัตว์ป่าเนาะ สองสี่ห้าแรก
เลื่อนแล้วเด้อสิไปสลอง
เว้าแท้
เลื่อนได้แล้ว
ประมาณอีกแปดเก้าเดือนนี่แหละหักกระจายเงิน
หรูหรามาเฮาเนาะยกเสาเอกเสาโทเนาะ
โอ
หลอก้เงินหลอกคำเนาะอยู่แห่อยู่ทรายลงไป
ย เขาเจ้าเฮ็ดคักอีหลีได้บริษัทอันนี้
เออ
คักยอมหับใจเขาเจ้า บริษัทสนสิทธิก่อสร้าง และเฮียแล้วก็ใจดีเจ้าของอันนี้โอ้ย
เวียงจันทน์บ่หรือสวรรค์
สวรรค์เท่านี้แหละทูเปอร์แน่ฝั่งไทยแน่แล้วก็มาแต่เวียงแน่ ว่าสามสิใส่
ยูทูบเบอร์เวียงจันทน์ก็มี
ฮะเป็นหยัง
ยูทูบเบอร์
เป็นหวัด
บ่
ฮะ
ดังเลยนี่คือบ่เฮ็ดอันที่เฮ็ดหยังขาย
ดังเลยนี่คือเพจครีมเห็ดยังขาย
สบู่ขาย
เนี่ยวันที่เสาเสาสองเสาสามเนี่ยก็สิไปอันอันนี้
ต่อยอด
มันนับก็ได้ที่เนาะมันหลายโหด
เอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ข้าวตะกี้ไล่สดขายสีแห้งเนาะ
เอออยากคุยเนาะ ข้อตะกี้ไล่สดขายสินแห่งเฮียวะ
ส่งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ
ส่งฝั่งลาวฝั่งไทยเห็ดหมดนะได้ที่มันเป็นเงิน อันขายฮอดอันอิหยังก่อนแนวคัดอันคัดถอกคัดเท้าก็เฮ็ดเบิดอะ
เออเพื่อสิว่าเพื่อเพื่อสิรวยมาได้คุมื้อนี้เนาะ
กูตอกกูตา ก็ยังบ่รวยก็คันบ่มีพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาว ยู เอส เอ ก็บ่มีเฮามื้อนี้คือกัน
ยู เอส เอ นี่หลายบ่แฟนคลับ
หลายหลาย
ฮะ
หลายเขาเจ้าตั้งเป็นกลุ่ม
อยู่รัฐใด รัฐ
โอ้ยหลายรัฐฟลอริดาแคลิฟอร์เนีย
บัดนี้เฮาก็สิบ่มีแผนไปแสดงคอนเสิร์ตทางไทยบ่แม่นบ่
โอ้อนาคตก็สิไปแล้วว่าสิไปอเมริกาอยู่หั่นทางเบิ่งเพราะว่าทางพุ่นก็สิไปขึ้นคอนเสิร์ตเด้ยานกน้อยเราให้ไปคอนเสิร์ต
ไปอยู่พุ่นแฮ่งดังเลยคือบ่บ่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่อเมริกาบ่
กินได้มากล้วยนี่ ไปอยู่
ฮะ
สิไปอยู่แม่ให้ไปอยู่ไปแหละขอบใจเด้อเจ้
ไปพุ่นไปอยู่ผู้ให้สิรวยกว่าเก่า
นี่นี่เฮียโดนี่เจ้าของห้านนี่ห้านคำนี่จะเฮ็ดบุญส่งบ่หันหัน
บุญส่ง
เอามากล้วยไปให้เราเนี่ยฮะเด้
ไม่ใช่บุญส่ง
ฮะเด้ฮะเด้นั่งอยู่ฮะฮะ
บุญส่งสายล็อกล็อกกินบ่
เราบ่ได้ว่างได้เราโอนเงินเดี๋ยวเราเว้ากับเฮาอยู่ <laughs> ไปเลยเฮียขอบใจหลายกินบ่มากล้วยนี่เอาบ่บ่เอาลำบากหน่อยนะเอาบ่หมวกเอากุ๊บบ่
ว้ายพอดีมันปิวได้แล้ว
นี่บุญ <laughs>
อย่าถามหาหลายติ
โอ้
อย่าถามหาหลาย
อย่าถามหาหลายดินี่ <laughs> บุญส่งหลอกกินนี่โอ้ยเอาบ่มากล้วยอะ <laughs> เราบ่อยากเป็นลิงไปไปโอ้ย <laughs> อยากหัวบุญส่งเนี่ยโอ้ยไปยังหาไป
น็อตไหม
ฮะ
น็อต
กับพอวัชระเขาจะไปซื้อหยัง
เออที่เราไปซื้อหยังบ่รู้
เบียร์เฮียโดก็บอกหยอกเราว่าเห็นเฮาตั้งแต่ขายสิ่งแหงส่งไทยลาวแล้ววะ <laughs> เพื่อนได้รับว่าใหญ่หนึ่งเราว่าเราดีใจนำเจ้าของห้านคำเดี๋ยวต้องเห็นนี่เราเป็นเจ้าของห้านคำแล้วก็ห้านขายรถเนาะพี่น้องเฮียโดได้สิเปิดให้เบิ่งหานเรา
เริ่มโสดดีบ่มี
แล้วหูจักหลาตั้งติดตามหลาตั้งแต่หลายปีแล้วเลยนี่นี่ห้านเฮียโดหรือว่าซื้อ
เออว่างไว้นั่นล่ะว่างไว้นั่นล่ะแล้ว
วีรศักดิ์เนาะนี่เพิ่นขายหลายอย่างรถจอกรถจักรนี่นี่ห้านเพิ่นอันนี้ก็ดงเห็นโอ้เพิ่นขายคำนำมีห้านคำไปแหละพี่น้อง
เอาเกียรติครับ
<coughs> เพิ่นก็ฮู้จักหลาเพิ่นก็ติดตามหลามาแต่โดนแหละเราก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับแหละเราก็ฮู้จักลึงกันมาเลยนะเรา
การบ้านเกิดมาแล้ว
เออเรามาฟังสเอกฉันโทรก็มาบอกเราเราว่าคือว่าจัดขักแท้แล้ววะ <laughs> อันคืนเฮือนเด้อแล้วสิไปขนาดเราบ่ว่างนะคะโอนเงินอยู่ตลอดเวลาจับโทรศัพท์เอาน้ำ <laughs> เออเอ้าบุญส่งเด้
ส่งอยู่ข้างหลัง
เอ้า
บนส่งตกรถแล้ว
ถ่ายแล้วผู้ใดคือไปทิมแล้วพี่น็อตโอ้ยอีต้น